ยมดลูกของผู้หญิงนะคะ แต่หุ่นเป็นผู้ชายเนาะก็คือเนี่ย เราเอามือวางอยู่ตรงนี้ เราหาหัวตะคากให้เจอก่อนหัวตะคาก เสร็จแล้วก็วางตรงนี้ค่ะ ตรงข้างๆเหนือขาหนีบขึ้นมา ตรงท้องน้อยนะคะ เฉียงไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็กดเข้าไปย้อนเข้าไปที่ทาง ย้อนเข้าไปทางอุ้งเชิงกรานนะคะ ด้านในนะคะ แล้วตัวเราก็โยกนะคะ แล้วก็โกยมันขึ้นมาค่ะ รู้สึกไหมคะ รู้สึกเนาะ แล้วก็กรณีที่ ลูกค้าเขาพุงใหญ่มากนะคะ เป็นผู้หญิงแต่พุงใหญ่มากเลย เราไม่สามารถที่จะไปโกยอยู่ด้านนู้นได้แบบปกติไม่ได้ เราอาศัยใช้แบบ advance เลยนะคะ มาทางนี้ค่ะ มาอยู่ทางหัวลูกค้าค่ะ เราก็ต้องขออภัยเขาให้เรียบร้อย แล้วก็เอาวางลงไปตรงนี้ นะคะ เราโกยมดลูกกรณีประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าปวดหน่วงหัวเหนาช่องคลอดมีลมนะคะ ไม่มีความรู้สึก